สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับป้ายไวนิลนี่ขึ้นใหญ่เลยยินดีต้อนรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับโอ้โหเนี่ยเด็กๆก็เตรียมการแสดงไว้แบบเพียบเลยนะ
ค่ะ
ดีใจอ่ะเพราะว่าเนี่ยจะมีโอกาสได้กินไก่ทอดชื่อดังนะครับเพราะเด็กๆบนดอยเนี่ยคืออยู่ที่จังหวัดน่านแล้วคือเขาก็เฝ้ารอกันเลยปรากฏสุดท้ายผู้ใหญ่ใจดีไม่มาครับ
อืม ค่ะ อ้าวเทซะงั้น
แล้ว เทแล้วภาพที่เห็นนี่คือคุณผู้ชมครับเด็กๆนี่คืออันนี้เป็นตอนซ้อมนะ
ซ้อมการแสดง
ค่ะ
ซ้อมการแสดง
โอ้โห
สุดท้ายเด็กร้องไห้กันเลยครับไร้เงาผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าเนี่ยคือใครตอนนี้ต้องตามหาตัวกันแล้วนะครับ
ฮะ
ทำไมถึงมาหลอกกันได้เพราะว่าจะมาบริจาคเสื้อมอบทุนการศึกษาต่างๆจากกรณีของเพจ Facebook โรงเรียนบ้านป่าหัดอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับลงภาพนักเรียนเนี่ยซ้อมการแสดงพร้อมป้ายไวนิลต้อนรับเนี่ยบอกไว้เลยยินดีต้อนรับผู้ใหญ่ใจดีโครงการอุ่นน้องท้องอิ่มทางโรงเรียนเนี่ยบอกว่าน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านป่าหัดขอนป่าลานเฝ้ารอผู้ใหญ่ใจดีเลย
ครับ
หลังติดต่อเข้ามาบอกเดี๋ยวจะเลี้ยงไก่ทอดชื่อดังนะครับพร้อมกับมอบเสื้อกันหนาวให้ทุนการศึกษาเด็กๆก็ตื่นเต้นกันเลยครับแล้วก็เตรียมต้อนรับผู้ใหญ่ใจดีซ้อมการแสดงเนี่ยจะโอ้มาถึงปุ๊บจะแสดงให้ดู
เออ
กระทั่งถึงวันนัดปรากฏเอ๊ะก็เฝ้ารอเลยไหนล่ะไหนบอกจะมาเลี้ยงไก่ทอดเด็กๆแต่งหน้าทำผมแต่งตัวสวยๆหล่อๆรอรับรอแล้วรออีกไม่มีวี่แววเลยครับสุดท้ายไร้เงาคนใจดีไม่มีใครเข้ามามอบความสุขให้กับน้องๆรอเกอร์ตั้งแต่เช้าโอ้โพสต์นี้เผยแพร่ออกไปคนแสดงความคิดเห็นเยอะเลยบอกน้องๆผิดอะไรอ่ะ
อืม
อืม
ทำไมคุณถึงมาหลอกแล้วทีนี้เนี่ยนะฮะกลายเป็นความผิดหวังกลายเป็นแบบผิดหวังอยู่ในความทรงจำของพวกเขาตลอดไปด้วย
ถูกต้องดูสิเขาตั้งใจแค่ไหนซักซ้อมการแสดงแต่ง
อืม
ค่ะ
จริง
หน้าทำผม
โอ้โห
แล้วยังไงฮะเท
เทไม่มา
หลอกให้อยากแล้วจากไป
อืม
โอ้โห
เอ้าทีมข่าวใหญ่นะครับลงพื้นที่พูดคุยกับนางจุฬาลักษณ์จิตอารีผู้อำนวยการโรงเรียนครับให้ข้อมูลแทนคุณครูที่ดูแลเพจนะครับเนื่องจากว่าคุณครูเนี่ยไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลบอกว่าถ้าพูดแล้วเนี่ยคงจะร้องไห้
อืม
สงสารเด็กๆนะครับหญิงคนดังกล่าวอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นเภสัชกรหญิงชื่ออลิสครับทักข้อความมาในเพจ Facebook ของโรงเรียนเมื่อสามเดือนก่อนเนี่ยฮะแล้วบอกตนเองเนี่ยทำงานที่โรงโรงพยาบาลรัฐขนาดใหญ่ที่จังหวัดชลบุรีสวัสดีค่ะสอบถามนะคะเราอยากมอบสิ่งของให้กับทางโรงเรียนต้องทำอย่างไรคะนี่แล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยซื้อบ้านในโครงการหมู่บ้านจัดสรรสุดหรูแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองน่านจะมาทำงานที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งกำลังก่อสร้างในที่เขตอำเภอเมืองน่านอยากจะทำบุญฮะ
อืม
อืม
เนี่ย ก็ติดต่อนัดเลยเนี่ยอยากจะเลี้ยงไก่ทอดเด็กๆนะครับเสาร์อาทิตย์จะได้พักผ่อนที่น่านด้วยซื้อบ้านเอาไว้อยากมอบทุนการศึกษาครับแล้วก็มอบให้กับน้องๆรวมทั้งมอบเสื้อกันหนาวให้กับนักเรียนขอให้ทางโรงเรียนเนี่ยแจ้งยอดมาหน่อยแล้วก็วัดขนาดเสื้อกันหนาวของเด็กนักเรียนทุกคน
ค่ะ
โอ้โห
ทางโรงเรียนก็เลยวัดเลยฮะวัดขนาดเสื้อให้กับเด็กนักเรียนทุกคนรวมทั้งแจ้งจำนวนนักเรียนนัดเลยทำกิจกรรมวันที่สามพฤศจิกายน สิบโมงเช้า วันที่สองพฤศจิกายนนักเรียนเนี่ยร่วมแรงร่วมใจกันเลยตื่นเต้นเลยนะ
อืม
อ้าววันอีกวันนึงอ่ะผู้ใหญ่จะมาน่ะก็จัดสถานที่ซ้อมการแสดงนี่แหละครับแล้วก็นักเรียนก็ตื่นเต้นกันเลยนะครับบางส่วนกลับบ้านไปวาดรูปทำการ์ดแสดงความขอบคุณจนดึกจนดื่นเลยนะครับ
เหมือนไปให้ความหวังเขาอะเออ ค่ะ
เออ
อืม
นี่นี่นี่ดูการ์ดหน่อย
ซึ่ง ค่ะ
นี่นี่นี่
thank you
โอ้
รักเด็ก
อืม
อะไรเนี่ยโหเต็มไปหมดเลยมีหัวใจ
ถูก
มีภาพขอบคุณ โอ้โห ดู
มันเป็นความรู้สึกของเด็กที่เขาอยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะคุณผู้ชมพอเขารู้แบบนี้นะคะเขาก็ตื่นเต้นทีนี้น้องนักเรียนอนุบาลที่เป็นตัวแทนการแสดงก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะเห็นบอกว่าตื่นตั้งแต่ตีห้ามาแต่งตัวเพื่อเตรียมการแสดงโดยไม่มีใครงอแงเลยอ่ะจนตอนเช้าแปดโมงครึ่งนะคะมีหญิงรายหนึ่งส่งข้อความมาแจ้งว่าเนี่ยเดี๋ยวถึงช้าหน่อยนะเพราะอ้างว่ารถตู้ที่มาเนี่ยประสบอุบัติเหตุชนชนรถมอเตอร์ไซค์ที่จังหวัดพิษณุโลกจนกระทั่งอ๋อไม่เป็นไรเด็กๆก็รอค่ะรอแล้วรอเล่าตั้งแต่เช้าจนบ่ายไม่มาไม่ถึง
ใช่
อืม
โทรศัพท์ไปก็ไม่รับจนเอาเบอร์โทรอื่นโทรไปรับสายค่ะ
อ้าว
และก็พูดตำหนิว่าจะโทรมาทำไมกันนักกันหนารถประสบอุบัติเหตุอยู่ พูดแค่นี้แล้วตัดสายทิ้งไปเลยค่ะ
ครับ
จากนั้นโทรไปก็ไม่รับสายอีกเลยทางโรงเรียนก็เลยมาทราบตอนนั้นว่าอ๋อถูกหลอกแน่เลยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยบอกว่าจะส่งเสื้อกันหนาวมาแต่ก็ไม่มีรถมาส่งซึ่งมันนัดกันไว้เป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
ก็เลยเข้าแจ้งความไว้ที่สภ.ปัวเพราะไม่รู้ว่าหญิงสาวคนนี้ค่ะไปแอบอ้างชื่อโรงเรียนหรือกิจกรรมอะไรไปรับบริจาคที่อื่นหรือเปล่าไงคะเลยขอแจ้งความไว้ก่อนฟังเสียงทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ
ความเสียหายในด้านทรัพย์สินไม่มีค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมการอะไรที่เป็นการทรัพย์สินจะมีเฉพาะเตรียมสถานที่นะคะ เตรียมป้ายไวนิลต้อนรับนะคะ แล้วก็มีของที่ระลึกเป็นของฝากเมืองน่านก็คือส้มเขียวหวานกระเช้าหนึ่งที่คุณครูเขาเตรียมไว้รอต้อนรับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของเด็กๆที่เขาเฝ้ารอนะคะ โดยการเตรียมการแสดงนะคะ ที่แรกมีที่แรกว่าจะมีชุดเดียวนะคะ คือฟ้อนต้อนรับนะคะ แต่พอ เด็กๆชั้นเล็กๆ อย่างเช่นอนุบาลหรือว่าป หนึ่ง ป สอง ป สามเนี่ยเขารู้อ่ะเขาก็อยากจะแสดงด้วย เพราะว่าเด็กเด็กของเราอ่ะชอบชอบในการที่จะแสดงออกเนี้ยค่ะ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เวลามีงานมีอะไรเนี่ยเขาจะชอบแสดงออกค่ะเขาก็ขอแสดงค่ะ คุณครูก็จัดให้อ่ะก็มาซ้อมกันตอนเย็นวันพฤหัสชั่วโมงสุดท้ายชั่วโมงชุมนุมพร้อมทั้งจัดสถานที่อะไรต่างๆ ซึ่งก็ทันได้ถ่ายรูปเฉพาะที่ตอนเด็กซ้อมค่ะในส่วนอีกวันหนึ่งเช้าอีกวันของวันศุกร์ก็คือเป็นการแสดงที่เตรียมพร้อมในการที่จะรอรับเพราะว่าคณะแจ้งว่าจะมาถึงโรงเรียนสิบโมงครึ่ง
อืม
แล้วแต่แต่นอกจากนั้นก็จะมีอีกหลายรายนะคะที่ติดต่อประสานมา
อืมเนี่ยครับ ผอ. ก็เล่าไปน้ำตารื้นไปสงสารเด็กๆนะ
อืม
ค่ะ
เข้าใจเลยนะครับ
ก็ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนนะคะว่า
ทีมข่าวใหญ่ตรวจสอบความคืบหน้าของคดีนะครับเรื่องนี้พันตำรวจเอกดเรศกัลยารักษาการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านก็เปิดเผยนะครับเบื้องต้นตอนนี้รับแจ้งความแล้วนะครับก็ทางตำรวจเองสืบสวนหาตัวจาก
เขา เป็นยังไงจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็คือเป็น
Facebook ดังกล่าวว่าใครเนี่ยเป็นผู้ใช้งานบ้างแล้วก็ใช้งานจากอุปกรณ์ใดในพื้นที่ใด รวมทั้งจะทำการตรวจสอบจากเบอร์โทรด้วย
ค่ะ
ว่าลงทะเบียนไว้เนี่ยเป็นเบอร์ใครนะครับถ้าพบว่าทำผิดเนี่ยจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปทีนี้เราตรวจสอบต่อตรวจสอบไปที่ทางด้านของเพจของสภาเภสัชกรรมนะครับปรากฏว่าขึ้นข้อความแบบนี้เนี่ยฮะบอกกรณีถูกแอบอ้างแล้วบอกว่ากรณีนี้ไม่ใช่เภสัชกรกระทำครับเป็นการแอบอ้างของผู้ไม่ประสงค์ดีตอนนี้เนี่ยมีการดำเนินการตามกฎหมายแล้วด้วย
ครับ อ๋อ ฮะ
โอ้
เพราะว่าเขาใช้คำอะไรฮะพอสำเภากอไก่ยอหญิง
อ้าวนี่ยังไง ใช่
เภสัชกรหญิง
เออมันเหมือนกับเภสัชกรหญิง
มันสื่อไปอย่างนั้นไงเนี่ยฮะก็มีการตรวจสอบนะครับทางด้านของสภาเภสัชกรรมทำการตรวจสอบพบว่ารายนามของบุคคลดังกล่าวเป็นเภสัชกรจริง
เออเออ อืม
แต่บุคคลท่านนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวเอ้า
ถูกเอาชื่อไปแอบอ้างอะสิ
ถูกเอาชื่อไปแอบอ้าง
โอ
ค่ะ
้
เป็นการกล่าวอ้างแอบอ้างของผู้ไม่ประสงค์ดีครับทั้งนี้นะครับสภาเภสัชกรรมเองขอชี้แจงว่าเภสัชกรที่เป็นเพื่อนสมาชิกของสภาเภสัชกรรมทุกท่านดำรงตนอยู่ภายในกฎระเบียบของกฎหมายบ้านเมืองอีกทั้งยังประพฤติตนอยู่ในกรอบจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพจึงไม่มีพฤติกรรมดังกล่าวที่เสื่อมเสียถึงวิชาชีพแล้วหากเภสัชกรท่านใดเนี่ยต้องการปรึกษาหรือกำลังต้องการหรือต้องสงสัยนะครับว่าโดนแอบอ้างความเป็นเภสัชกรของท่านเองติดต่อสภาเภสัชกรรมให้ช่วยตรวจสอบได้นี่แหละฮะ
อืม
อืม
คนก็ไปคอมเมนต์เยอะเหมือนกันนะแล้วก็แชร์
ครับ
ใช่
กันเลย
ล่าสุดเห็นว่าน้องๆเป็นไงฮะ
ล่าสุด สอบถามแล้วนะครับมีคนบอกว่าน้องๆได้กินไก่ทอดชื่อดังแล้วด้วย
เย
เรียบร้อยแล้ว
้ดีใจด้วย
เรียบร้อยแล้วสมใจมีผู้ใหญ่ใจดี้
โอ
เออ
นะครับเข้าไปคือพ่อบอกว่าดูจากข่าวแล้วอ๋อสงสารน้อง
อืมใช่เ
เออ
อืมเลี้ยงเลยละกัน
พราะน้องเขามีความหวังอะเนาะ
เออ
สุดท้ายไปหลอกเขาอะคุณผู้ชม ซึ่งต้องตามตัวให้ได้นะ
คืออย่าทำอย่างนี้ไม่ว่าคุณจะแกล้งกันเอาชื่อคนอื่นมาอ้างแกล้งคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
กับ อืม
แต่สุดท้ายคนที่รับผลกระทบคือเด็กไอ
ใช่
อืม
เราผู้ใหญ่โดนหลอกเลยยังมีภูมิต้านทานนะ
นะ
ค่ะ
บางทีก็บอกเออช่างมันเถอะวะไม่เป็นไรแต่
อืมเด็กก็ฝังใจอ่ะ
อืม
น้องๆมันฝังใจ
ใช่
อืม
แบบนี้นะครับ